พี่มีอีกหนึ่งเรื่องทุกคนพี่ได้ตัวละคร Secret มา ก็คือตัวนี้ตู้อีเวนต์นี่เป็นระดับ Secret คือ1ใน 500,000 ใช่ไหมนี่คือตัวนี้ทุกคนมี damage คือ 78 ล้าน สำหรับใครนะที่กำลังมองหาแหล่งรวมสินค้าต่างๆ เช่นสัตว์เลี้ยงตัวละครเติมเกมหรือ Robux พี่แนะนำร้านนี้เลย Bew PaKorn ทางร้านนะมีระบบให้เลือกซื้อไอเทมหรือตัวละครต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น 99 คืน Steal Brainrot หรือ Grow a Garden นะ และยังมีสินค้าจากแบบอื่นๆอีกมากมาย รวมไปถึงระบบการเติม Robux และระบบเติมเกมบนมือถืออีกด้วยสำหรับใครที่สนใจนะสามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย เรากลับมาแบบ Tap Simulator กันต่อทุกคนคลิปนะคือเราการเล่นแบบนี้ไปคร่าวๆแล้วใช่ไหมมันก็ไม่เชิงว่าคร่าวๆเพราะว่าพี่เล่นเปิดโซนแรก สักเกือบหมดแล้วตอนนี้นะโซน2พี่ก็เปิดมาที่เรียบร้อยแล้วคือมันจะบอกว่าไงดีอัปเดต2โซน2นะไม่แค่3โวทุกคนที่เอาเข้าใหม่พี่เปิดมาที่เรียบร้อยแล้วแล้วพี่มีอีกหนึ่งเรื่องทุกคนพี่ได้ตัวละคร Secret มาก็คือตัวนี้ตู้อีเวนต์นี่เป็นระดับ Secret คือ1ใน 500,000 ใช่ไหมนี่คือตัวนี้ทุกคนมี damage คือ 78 ล้าน ส่วนตัวนี้ก็คือเป็นเลเวล1ทุกคนคือพี่ได้มาจากเพื่อนเป็นระดับ mythic ก็เลยเอามาลองใช้ดูถ้าตัวละครมันเน้นใน2ที่มันเป็นคล้ายๆแบบเนี้ยพี่ว่าน่าจะดีกว่าไหมส่วนตัวพี่นะทุกคนเพราะว่ามันเป็นตัวละครแบบคล้ายๆคิวอ่ะคือมันจะก๊อปปี้พลังสูงสุดของตัวละครของเราอะไรประมาณนี้ส่วนนี้คือ75เวล75 75คือ53ล้านโอ้แม่งพอๆกับไอตัวนี้เลยอะแต่ก็ใช้ได้อยู่มั้งอันนี้ไปหนึ่งเอานี่ออกก่อนขอดูตัวละครนี่หน่อยดิ แป๊บนึงนะพี่อันควิวไปก่อนโอ้ตัวละครตัวใหญ่มากทุกคนอ่ะอันนี้คือตัวจากเพื่อนพี่แป๊บนึงขอดูหน่อยสิเป็นยังไงดีไซน์สวยนะสีดำตัดเหลือง สวยดีทุกคนแล้วก็ไอตัวหนึ่งที่พี่ได้มาคือตัวนี้อ่ะอีควิวมาเลยครับโอ้โหยังไงฮิวเลยตัวเบ้อเร่อเลยทุกคนโอเคถือว่าใช้ได้ อ่ะอีควิวเบสมาขอปิดก่อนจริงๆใน2โวที่2นะพี่เปิดจนไปถึงไอ area สุดท้ายใช่ไหมแต่ว่าพี่ยังเปิดไข่ไม่ได้นะทุกคนจำนวน rebirth พี่มันไม่พอหรือว่าอะไรไม่รู้อะคือมันไม่สามารถ AFK เปิดได้พี่ก็เลยไม่ได้เปิดอะ เดี๋ยวต้องรอดูอัปเดตหน้าทุกคนว่ามันจะมีไข่อีเวนต์อะไรเข้ามาอ่ะมาครับเอ้าเดี๋ยวมีโซนที่4เข้ามาเหรอ24 SX พอไหมเนี่ยเอ้าพอเฉย เอาเปิดมาดีครับ ไอ้น้องอ้าวอย่างนี้ก็สวยสิโอ้ยเพิ่งรู้เนี่ยว่ามีอัปเดตเข้ามาใหม่เนี่ยเดี๋ยวนะโซน4มีไข่อะไรเอ่ยเปิดได้ไหมเนี่ย มีไข่ปะอันนี้ไข่เหรออ๋อนี่ใช้125 SP โอ้โหไม่มีดิประเด็นเปิดไม่ได้ด้วยแหม ทำไมมันใช้แพงจังวะอา rebirth ครับอ่ะซื้อมา5จัมแล้วก็อันนี้มีอีกไหม ที่ยังซื้อหมดแล้วตันแล้วทุกคนไม่มีอะไรเล่นแล้วตันยิงโอ้โหอา rebirth มาครับไข่ฟองหนึ่งราคา125 SP แต่ว่าเราคลิก1คลิกต่อวิใช่ไหมเราได้แค่ประมาณ500SX ทุกคนแป๊บหนึ่งนะแล้วไอโวที่3คือพี่น่าจะเปิดได้แล้วปะ มันใช้15 SP ในการเปิดไข่1ฟองแล้วประเด็นคือตัวละครมันก็มี damage ใกล้เคียงกับไอตัวละครนี่เลยไอตัวละครอีเวนต์นะทุกคน อ่ะเราเข้าไปดู15ปะถ้าจะไม่ผิด15 SP ทุกคนเนี่ยตัวละคร Legend อ่ะเราเปิดไปดิ3ฟอง Legend 1ใน20เนี่ยพอๆกันเลยหมายความว่าไข่ในโซนล่าสุดนี้ก็คือน่าจะเยอะกว่านี้ใช่ไหม โอเคน่าสนใจ อ่ะก่อนจบคลิปทุกคนพี่ว่าเดี๋ยวพี่เปิดให้มันได้ Legend สักหนึ่งตัวก่อนกันโอ้แต่ว่า100 SP นะเว้ยมันดูไม่เยอะไปหน่อยหรอวะ อ่ะไป ขอแค่สักฟองเดียวพี่ก็อุ่นใจแล้วไปทุกคนพี่ auto click ก่อนยาวๆ นี่แค่125 SP นะใช้เวลาไปตั้ง3นาทีมันเกินไปนะจริงๆอ่ะเปิดมาครับถ้า Legend จะดีมาก เสียงอย่างนี้ Epic หรอ Epic เท่าไหร่ หูระดับ Epic ให้11ล้านแต่ว่าระดับ Mythic คือให้13ล้าน ตัวละครโซนใหม่ดีจัดเลยทุกคนโอเคเดี๋ยวพี่มาฟาร์มแม่งเลยแล้วกันนะนี่ขนาดเป็น Epic นะเว้ยถ้าเป็น Legend จะขนาดไหนไม่20ล้านเลยเหรออ่ะงั้นก็สำหรับคลิปนี้มาเนี่ยฮะ สมัยไม่ได้ฮะ